Audio Jungle.
พวกเราเป็นนักเรียน และแน่นอนพวกเรารักโรงเรียน พวกเราเป็นนักเรียน และแน่นอนพวกเรารักความสะอาด ทำแบบนี้ไม่ใช่การรักโรงเรียนและรักความสะอาดแล้วครับ การทิ้งขยะแบบนี้เรียกว่าไร้ความรับผิดชอบ และยังทำให้โรงเรียนสกปรกอีกด้วย ใครเอาขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
ทุกคนรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันโลกของเรากำลังเผชิญกับปัญหาขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก
จากข้อมูลสถานการณ์ขยะมูลฝอยของกรมควบคุมมลพิษ พบว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปริมาณขยะมูลฝอยสูงถึง ยี่สิบหกจุดเก้าห้า ล้านตันเลย
ซึ่งขยะเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และยังทำให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนอีกด้วย
ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะหากกำจัดขยะไม่ถูกวิธี อย่างเช่น การเผาและการฝัง ก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่เป็นตัวการสำคัญ ที่จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ
ดังนั้นพวกเราเลยมีวิธีการลดขยะง่ายๆฉบับเราชาวมพมาฝากทุกคนกันค่ะ
พกกระบอกน้ำส่วนตัว ลดขยะไม่สร้างภาระให้โลก
วิธีการลดปริมาณขยะจากเศษอาหารได้ดีที่สุด คือ การทานอาหารให้หมด เพราะอาหารที่ถูกทานจนหมดในทุกมื้อ สามารถช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยค่ะ
ลดและเลิกใช้ถุงพลาสติก แล้วหันมาใช้ถุงผ้าแทน เพราะสามารถใช้ซ้ำและใช้ได้นาน ดีต่อใจ ดีต่อโลก
Now it's your turn ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว มาร่วมกันทำให้โลกของเราน่าอยู่กันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย